ชื่อไก่ชัยยาสุนันทวิราชค่ะ เป็น LGBTQ+ ซึ่งรู้ตัวว่าติดเชื้อเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2540 จากการที่เราเจ็บป่วยบ่อย แล้วไปตรวจที่คลินิกเอกชน ก็เข้าไปที่ 27 แล้วอะ
ชื่อเล่นชื่อนัทชื่อจริงชื่อวินิตวสุนทรามาสนะอยู่กับเชื้อมาประมาณ 20 กว่าปี ครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าตัวเองติดเชื้อก็คือประมาณปี 2547
ชื่อนิติสารครับโลทิพย์สกุลนะครับอายุ 53 ปีครับอยู่กับร่วมกับเชื้อมา 15 ปีครับ
ชื่อณัฐพลครับดิษฐบรรจงครับอายุ 27 ปีนะครับผมแล้วก็อยู่กับเชื้อ HIV มาแล้ว 12 ปี เป็น U Equal U มาแล้ว 11 ปีครับผม
เราก็ชั่งใจจะบอกดีไม่บอกดีว่า ถ้าบอกไปแล้วผลกระทบกลับมาจะเป็นยังไง feedback กลับมามันจะดีกับเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเก็บไว้อยู่กับตัวเราเองจะยิ่งเก็บยิ่งกดดันตัวเราเองทำให้สุขภาพทั้งจิตทั้งใจทั้งกายเรายิ่งแย่ แต่บอกไปแล้วเราก็โล่งแล้วรอดไปเปราะหนึ่งแล้ว แล้วเรามาได้เข้ากลุ่มของชมรมเพื่อนวันพุธซึ่งเราเจอในกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีหัวอกเดียวกันกับเรา ทำให้เราโอเคฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้
จริงๆแล้วอ่ะเป็นทำงานเป็นครูอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะก็บริจาคโลหิตนะให้กับสภากาชาดไทยจนกระทั่งครั้งสุดท้ายสภากาชาดส่งจดหมายมาให้เราว่าไปตรวจซ้ำก็ไปตรวจปุ๊บเจอว่าเป็นเลือดบวกก็ตกใจเพราะยุคนั้นน่ะเราเครียดขึ้นมาเลยว่าหนึ่งกลัวเพื่อนจะไม่รับ และไอ้ที่ผลที่เขาส่งมาโรงเรียนมันเป็นฉลากจากสภากาชาดไทยเพราะครูเขาสงสัยอย่างเพื่อนเราเคยบอกนัททำไมสภากาชาดเขาส่งจดหมายมาให้จริงๆมันเป็นข้อไม่ดีนะแต่สมัยก่อนมันไม่มีมือถือไม่มีอะไรไงเป็นเพราะเราสะดวกให้สภากาชาดส่งมาให้ที่ทำงานคิดว่าอาจจะมีการละเมิดสิทธิ์ซึ่งครูเขาเริ่มรู้กันหมดแล้วเริ่มห่างเราเคยกินข้าวด้วยกัน ไม่กินกับเราแล้ว เคยไปเข้าห้องน้ำด้วยกันอุ้ยครูนัทอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำนักเรียนเนี่ยเพิ่งเป็นการแบ่งแยกละเราก็เอะใจตรงนี้ทำให้เราว่าอยู่ไม่ได้แล้วออกจากงานดีกว่าก็ออกมาอยู่บ้านแล้วเราก็ยังไม่มีทางออกเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าจะยังไม่รู้จักศูนย์วิจัยโรคเอดส์เลยไม่รู้เรื่องเราคิดว่าเป็นคนเดียวเราแย่ที่สุดเราเป็นโรคน่ารังเกียจเราต้องตาย
ตอนนั้นตัดสินใจอยู่นานมากว่าตัวเองจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยความที่อายุ 15 ด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปต่อ เพราะว่าเรามีความฝันเราอยากเป็นนักข่าวเราอยากเป็นคนทำงานสื่อเนาะก็อ่ะโอเค ในเมื่อฉันมีความฝันที่ อยากจะทำจริงๆ ก็เลยตัดสินใจมีชีวิตต่อ วางแผนเส้นทางชีวิตต่อว่าถ้าจะรักษาไงถึงโอเค แล้วก็ทำยังไงให้ความฝันของตัวเองมันไปได้ด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับผมคุณแม่ก็ยังคงไม่เข้าใจเรื่อง HIV อยู่ประมาณหนึ่ง แกลงทุนเช่าห้องเช่าอีกห้องหนึ่งให้เราอยู่ส่วนตัว แล้วก็แยกของกินของใช้ทุกอย่างออกจากกันเหมือนตัดขาดกันเลยอะแต่ว่ายังคุยกันอยู่นะ คืออันนั้นคือแย่ที่สุดแหละในชีวิตกว่าคุณแม่จะเข้าใจจริงๆคือการที่พาคุณแม่ไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่มีเชื้อ HIV เหมือนกัน8 ปีเลยนะแกถึงจะยอมเข้ามาแบบเจอกันณจุดนั้นคือเขาก็ปลดล็อกทุกอย่างเลย
ตัวเราเองอยู่ในสถานะ U เท่ากับ U น่าจะมากกว่า 20 ปีแล้ว viral load คือระดับปริมาณเชื้อในกระแสเลือดต่ำกว่า 20 แรกๆคือต่ำกว่า 40 เดี๋ยวนี้สามารถตรวจได้ต่ำกว่า 20 ซึ่งจะต่ำกว่า 10 20 40 ตรงนั้นทางการแพทย์ถือว่าไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว ในอดีตไม่มีการแนะนำว่าการกินยาต้องกินตรงเวลา ซึ่งมันจะทำให้ระดับยาในกระแสเลือดเราไม่คงที่ทำให้เกิดภาวะการดื้อยาได้ง่ายขึ้นเพราะเราคิดเรากินเช้ากี่โมงเย็นกี่โมงแล้วกินตามเวลาอาหารเรา ก็ทำให้เราเกิดการดื้อยาขึ้นมาโดยปริยาย และการดื้อยาในอดีตไม่มีการแจ้งจากผลแลบว่าคุณดื้อยาเพราะอะไรไม่มี บอกยาใช้ไม่ได้ผล ไม่มียาให้คุณกินแล้ว จบ เมื่อก่อนต้องตาบอดคำทาง ฉันจะไปทางไหนดี ฉันจะทำไงดี ฉันจะกินยายังไงดี ฉันจะอยู่อย่างไร แต่นี้มีหน่วยงานมา support ทางด้านจิตใจ และการดูแลรักษา การเข้าสู่กระบวนการรักษามากกว่าเมื่อก่อน มีอะไรปรึกษาหมอ คุยกับคุณหมอ หมอไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะคะ ยาต้านไวรัสเข้าสู่การรักษาทุกระบบสิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรทอง คนพิการ ประกันสังคม เบิกจ่ายตรงของราชการเบิกได้หมด
เดี๋ยวนี้การกินยาต้านไวรัสปัจจุบันนี้มันดีมากตรงที่ว่าเหมือนกับคนกินยาเบาหวาน อย่างคนตรวจแล้วเป็นเบาหวานเขาต้องกินยาตลอดชีวิต เราติดเชื้อ HIV เราก็กินยาตลอดชีวิต เราก็จะไม่ป่วย ไม่เจ็บไข้นะเท่านั้นเอง
แล้วก็อาหารที่เรากินน่ะก็สำคัญเหมือนกัน หลับนอนให้เพียงพอ 8 ชั่วโมง บุหรี่ก็ไม่ต้องสูบ เหล้าก็ไม่ต้องทาน ต้องออกกำลังกายด้วย ว่ายน้ำไปวิ่งมั่งอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวมันจะเครียด ให้เปิดหูเปิดตาให้พบหาเพื่อนฝูงเงี้ย
มันจะลำบากหน่อยตอนช่วงเริ่มต้นเพราะว่าตรงช่วงเวลาเริ่มต้นมันต้องใช้กำลังใจเยอะเราว่าวินัยไม่สำคัญเท่ากับกำลังใจถ้ากำลังใจมันมาวินัยมันก็มาเองทีนี้สิ่งที่ทำให้ตัวเองหากำลังใจเจอก็คือการอยากมีชีวิตต่อกับการที่มีคนรอบๆข้างคอย support ตอนนั้นตอนที่เราตัดสินใจทำเพจส่องสื่อก็คือฉันสามารถทำงานในวงการ media ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอทำไปเสร็จปุ๊บมันสำเร็จมันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรากลับมากินยาต้านดูแลตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
ทุกคนให้กำลังใจเราได้ดีเหมือนกันหมด แต่ถ้าตัวเราไม่ให้ตัวเราเองไม่มีประโยชน์ จิตใจเราต้องเข้มแข็งด้วยค่ะ
ย้ำอยู่เสมอว่าการรู้สถานะของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วนะครับผมเพราะว่าจะได้หาทางป้องกันหรือรักษาต่อไปได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณรักษาช้าคุณก็จะหายช้านะแต่ถ้าคุณรู้เร็วรักษาเร็วมันก็จบเร็วคุณก็มีเวลาในการ move on ไปทำชีวิตอย่างอื่น ไปทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไปเรียนให้จบไปทำงานหรือไปมีแฟนที่แบบเฮ้ยดีมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการที่จะมีเซ็กส์เท่ากับว่าเรามีความเสี่ยงเรื่อง HIV มาแล้วครึ่งหนึ่งหมายความว่าก็ต้องตรวจตอนนี้ครับคนไทยตรวจฟรีปีละ2ครั้งไปที่โรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือว่าตัวคลินิกนิรนามอะไรเงี้ยครับผมแน่นอนว่าข้อมูลจะเป็นความลับอยู่เสมอถ้าตรวจแล้ว เกิดจั่วขึ้นมาเกิดเป็นผลเลือดบวกขึ้นมารักษาได้เลยถ้าสมมติวันนี้คุณเป็นลบ ก็ป้องกันเนาะใส่ถุงยางอนามัยกินเพรป แล้วก็ดูแลตัวเอง
เราอยู่ร่วมกับเชื้อมาปัจจุบันนี้ไม่น่ากลัวไม่น่ารังเกียจนะไม่ควรจะถูกตีตาก็เหมือนกับคนปกติเลยแข็งแรงถ้ารู้เร็วตรวจเจอเป็น positive เข้าสู่กระบวนการรักษาการดำเนินชีวิตเป็นไปตามปกติเลยเหมือนกับคนทั่วไปเลย